เมื่อวานนี้ที่พี่แป๊ะได้รายงานข่าวว่ามีเจ้าหนี้ไปทวงเงินกับลูกหนี้แล้วก็ไม่เจอลูกหนี้ที่บ้าน
ครับ
ก็เลยโมโหเนี่ยเอาสายยางรดน้ำเนี่ยฉีดใส่บ้านลูกหนี้ฉีดขึ้นฝ้าเลยนะ
ครับ
ขึ้นฝ้าเพดานบ้านจนกระทั่งเขาเสียหายนะครับ เห็นบอกว่าเนี่ยไปกู้มา สี่พัน จ่ายดอกต้องจ่ายวันละสองร้อย แต่ว่าบ้านเขาเนี่ยตอนนี้เสียหายเนี่ยหลายหมื่นแล้วเขาบอกแบบนี้นะครับนี่อันนี้นางสาวติ๋มอายุ สี่สิบหก ปี บ้านอยู่ที่บ้านด่านคำหมู่ หก ตำบลมุกดาหารอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับก็เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยคนที่ไปกู้เงินมาเนี่ยเป็นลูกชายเธอนะแต่ว่าตอนนี้ลูกชายเนี่ย คือไปทำงานอยู่ในกรุงเทพแล้วก็วันนั้นเนี่ย เธอไม่อยู่บ้าน เจ้าหนี้มันก็มาทวงเงินมันไม่เจอใครมันก็ฉีดน้ำใส่บ้านเธอนะครับ ทั้งฝ้าเพดานทีวีเครื่องปรับอากาศเสียหายทุบขวดแตกกระจายไปทั่วบ้านเขียนข้อความฝากไว้บนผนังบ้าน ทวงเงินนะครับ ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับ ความคืบหน้าคือตำรวจเนี่ยไปจับคนก่อเหตุนะสองคนนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปฟัง คุณติ๋มนะที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยพูดเรื่องนี้ก่อน
เพิ่นว่าอันเพิ่นเป็นหนี้จริงอยู่สี่พันเพิ่นว่า
อืมอืม เราไปหาเจ้าที่ตำรวจตำรวจว่าไงบ้างครับเมื่อวานเนี่ย
ก็เพิ่นว่าอันให้แจ้งอันนี้ลงบันทึกประจำวันไว้ซื่อๆอยากให้เขามาไกล่เกลี่ยน่ะนะเจ้าอันอันนี้นะเจ้าหนี้นะ บ่อยากให้เขามาเฮ็ดอีกจั่งซี้นะอยากให้เขามาอีก
ครับ
เราบ่รู้เรื่องรู้ราวหยังกับลูก
แม่นเราบ่รู้เรื่องเนาะ
อืม
มาไกล่เกลี่ยกันว่าเออสิเฮ็ดแนวใด มันของมันก็เสียหายแม่นบ่ล่ะ
อืมแล้วลูกชายได้บอกไหมครับพี่ว่าเขาไปกู้มาจากไหน
ได้ยินว่าเว็บ
ได้ยินแต่เขาว่าเว็บเว็บข้อยก็บ่รู้คือกัน
ไปกู้มาจากเว็บ กู้ยืมเงินนะเนาะ
แม่น
อ๋อ
อ่านี่นะครับ ตำรวจได้มีการจับกุมผู้ก่อเหตุเป็นชายสองคนอายุประมาณ ยี่สิบห้า ปี นี่นะหน้าตาเป็นแบบนี้พร้อมทั้งเชิญตัวผู้เสียหายพร้อมกับพยาน ที่เซ็นค้ำประกันเนี่ยมาชี้ตัวผู้ก่อเหตุซึ่งพยานได้ระบุว่าหนึ่งในสองรายเป็นคนที่ไปเก็บดอกเบี้ยกับเธอเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ต่อมาทางตำรวจได้มีการสอบสวนผู้ก่อเหตุยอมรับว่าปล่อยเงินกู้จริงแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้ไปก่อเหตุที่บ้านของลูกหนี้ทางตำรวจก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนเลยความผิดตามพรบเรื่องของเงินกู้นะฮะการปล่อยเงินกู้ในอัตราดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป ส่วน พี่ติ๋มเนี่ยบอกว่าอ่ะรู้สึกสบายใจขึ้นละหลังจากที่ตำรวจเนี่ยตามจับคนร้ายได้เพราะว่าทีแรกก็นอนไม่หลับนะกลัวว่าเดี๋ยวจะมาก่อเหตุอีก นี่นะครับ
ครับ